อาลูน โอ้พางเอออีหลีตัวละบักไงเลยดินี่บักไงเลยดินี่ บักไงเลยดินี่
ปอด
พี่น้อง
ปอด
อีไทยใหญ่ พระเจ้า พี่น้อง ทั้งนกเขาทั้งอีไทยใหญ่ ป๊าดช็อตเด็ดไปเลยไปเลยเด็ด
อยู่มุมนี่พร้อมดีกำลังสิออก
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยวน น้ำซี่เนาะพี่น้อง เลยสันจะปูเข้ามาในในแต่ว่าบ่ทันได้ฮอดซี่เฒ่าดอกพี่น้อง ไม้นี่มาประจำ ปลาแลนดีดี คิดว่าเด้ อุปกรณ์เนาะพี่น้อง ด่างกะซื้อมาอย่างดีพี่น้องสองเส้นแปดศอก กับขากับขาสะดุ้งแปดศอกเออสองเส้นกับขาสะดุ้งแปดศอก ทีมงานกำลังใส่พี่น้อง เทปไม่ใช่มันรูดเดอร์ของไม้ด้วยนะ นี่แหละครับมองว่าสิพากันยก โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานด้วยพี่น้องถ้ารุ่นไปน้องกันครับอืมทีมงานกำลังใส่ ป่าเอียงมาบอลที่ไก่
คือมีด บ่มีโจะบ่มีเจะเด้อตัวนี้ มีดคัก
เออหัวกระโหลงก็ธรรมดา มันเลิกไปบ่นี่เอาขึ้นมาจักหน่อยบ่
นั่นล่ะ
อุ้ยพ่อเราได้บักหลายเลยพ่อ อุ้ยเราได้บักหลายเลยดิเห็นที่บอกมัน
บ่เห็น
ปลานกเขา มันเลี้ยงกันสามตัวจะไปยังไง บ่เฮาบ่ตัวใหญ่ปานนั้นดอกเฮาตัวน้อย แม่ยายนาง
ตัวน้อยให้มันได้เท่าเฮาติ นั่นแหม มีดอีหลีเด้นี่ ปลาเซาถืกแล้วบ่ เมื่อวานคือถูกๆอยู่
มันก็ต้อง รอล่ะมันน้ำกระเพื่อม
ปุ่น เราขึ้น
มีอยู่บ่
อืม
อยู่ท้ายบ่มี มีแต่ที่แรกก็ตุ่มๆจักตัวสามตัวหรือสี่ตัว
แต่ขนาดเราก็บ่ได้เราคือสิได้วะ หึ
ดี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 
โอ้
อิหยังล่ะ ย้อน
ย้อน
พี่น้องได้ย้อน
ย้อนพี่น้อง
ย้อนนี่เงียงปัก ปานปรากฏเด้อ บ่หักเลยบ่
อันบ่อนแยบๆๆๆนี่ย้อนบ่นี่
อืม เงียบๆเงียบๆนี่พวกกันนั่นดอกซิวอ้าว
บ่ ปลาย้อนหยังคือสิขึ้นเร็วแท้ โอ้ยพู้น เงี่ยงมัน หือ ทะยานบ่ ทะยานคัก
เจ็บปวดปานปรากฏเด้อสิบอก ปลาเนื้ออ่อน ได้บ่ได้ก็ถ่ายยาวเด้อพี่น้องเอ้ย อือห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 ือโอ้
อุ้ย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 บ่แม่นบ่มี
กลุ่มสามเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะคุยล่ามหนึ่งบ่ โอ้สุดยอดพี่น้อง กลุ่มสามคุยล่ามหนึ่ง มาแล้วเริ่มแล่นแล้วพี่น้อง คุณทีมงานเรือเพิ่นหาปลาอยู่ โอ้ซอย
โอ้โอ้
อยู่อยู่พี่น้อง
โอ้โอ้
โอ้โอ้ยบ่แม่น ขาวนา อีกตัวหนึ่งเอียง ขาวนาทั้งสองเลยพี่น้อง เอาคือโดดคือสอยแถววะ
เออยกง่ายกว่าเก่าอยู่
ว่า มันคือบ่ตรงโลงปานใดวะ
อืมมันบ่แม่นพิเศษเนาะ อยากได้ตรงๆต้องเอาพิเศษเดี๋ยวเราเขียนไว้พิเศษนั่น
โอ้ยังสิมาพิเศษอยู่ พิเศษก็แพงขึ้นไปอีก
บ่บ่แพงส่ำเก่าเราขายส่ำกัน
เอาก็คือบ่เอามาให้แหน่ซั่น
เราขายราคาเดียวกัน เป็นสิถึกเป็นตาถึกปลาใหญ่ว่าซั่นมื้อนี้ มันบ่ได้ สะดุ้งเป็นโพงว่าซั่นโอ้
อืมคนบ่หลายมันก็บ่ได้ดอก
โอ้ยกูกูได้ปลาขาวคักเด้อว่ามื้อนี้ บ่ได้จักตัว
ทางพุ่นเขาเจ้าก็สิได้หลายอยู่แล้วปลาขาว
มันอยู่ทางป่ามันจะเดินไปทางป่าทางพู้น
ก็หาหม้องซนล่ะเนาะ
อืม
อืออืออือเข้าหน้าอีกแล้ว
อืม บ่เอาดอกอันนี้
ใส่ธง คือสะดุ้งงามๆพี่น้อง แต่ว่าแฮ่งบ่จกโหวก บ่คืออูเลย ปลาคือสินอนได้เนาะ
เป็นตรงอยู่นั่น
ตรงนิดเดียว
ตรงนิดเดียว
ตรงโวงลงไปอีกกว่านั้นแหน่
แต่ว่า
เป็นตานอนอูได้ไหมเว้ย
แต่ว่าซื้อมาแต่หนองพอกนี่โอ้เอาถิ้มเลยพี่น้องด่างสี่เส้นห้าเส้นตัวนั้น
เป็นหยัง
โอ้ยแบนทะเลอยู่ ที่เราไปนั่นบ้านนาชมนะที่ปลาจีนมันออก บ่ไหวกางไปก็เป็นแรงแงงจั่งใด คันบ่หอยคันทันได้เซา
คนอื่นเขาเซาเบิดล่ะ
เออ คนอื่นเซาบ่ล่ะเจ้าของคันคือกัน
เขาเจ้ามียาเนาะทาเนาะ
อืม
รูดตุ่มแล้วก็ทาคาลาไมคาลาเมย
อันนี้รักษาตามธรรมชาติปล่อยไปตามธรรมชาติ คันตั่วบัดนี้
เอาอิหยังสะดุ้งตีบ่แรงเลย
ไสเดี๋ยวนี้ บ่มีอู้
อ้าวเอ้ยแม่นหยังซั้นมันเป็นนำคนยกโอ๊ยขาน้อยก็
เออเจ้าของยกตื่นเอง
จักแหล้วมันดึดๆๆๆ คือจั่งปลานกเขาเป็นจั่งซั้นบู๊
หึ
ในหัวมีแต่ปลานกเขาเด้พี่น้อง
เห็นว่ายกมาได้เมื่อวานมันก็สิคือเมื่อวานเด้ บ่ได้เกี่ยวกัน
คือคือเก่าน่ะ
เมื่อวานได้เท่าใดเกาะเต็มของ
สามโลกว่าพู้นตัวนี้
เต็มของอันนี้แหมพี่น้อง หั้นบ่ได้ท่าดอกมาผู้เดียว
เอาบ่ถ่ายตัวบอกมานำบ่มาสิเข้าสวนพู้นวะ ว่าสิเอาคลิปซะหน่อยบ่ได้จ้อย ถ้าได้ปลาบ่ได้คลิป
ก็นึกว่ามันน้ำมันบกเนาะก็บ่อยากมาละ เพิ่นสิรู้ว่าน้ำมันขึ้น
มันก็มีคือเก่าล่ะมื้อนี้เนาะ เด้ดึกๆของแท้แล้วเอาหยังล่ะ
อีนกเขา
เด้นกเขา ถามหาดีหลายมาจนได้นกเขา คือบ่มาเป็นฝูงนะวะ โอ้
โอ้
อยู่ในอุ่ม
อืมเนาะบัด
พู้นอยู่อุ่มฝั่งพู้น
ปลานั่นดอกชะโด
ว่ามันปลาค่อบ่
ชะโดกินงู สะใครเอาสิบเอ็ดสองมาซะเนาะแต่น้องพ่อ
มาลองเทสเบิ่งบ่
เออว่ามันดีครับใส่ได้ครับบ่ได้
มันได้หรอบ่มันแห้งแล้วไป ไม่คือเป็น
ทันได้แห้ง
เขียวๆอยู่เลย
ทันได้แห้งปานใด
เออพอเทาๆนี่
โอ้ปลาตอง
ตองน้อยเด้อรุ่นนั้น
ตัด
ขาวนาอู้อู้อิหยังล่ะ
โอ้แม่นหยัง
อยู่ข้างล่างขาวนาสองตัวเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
หลุด
อืม
ทับหัวมันแหม
มันพันเข้าไปเลย อืมเละแล้วเป็นผสมแล้ว
ออกบ่ได้ซั่นบ่
อืม
มาแล้วตัวนึง มีคาบของบ่ เข้าเรื่อยๆแต่แฮ่งบ่โพงพางพี่น้อง สะดุ้งคือขาเอียงๆ ยกประมาณบ่เป็นจั่งซี้เดะ เป็นนำอิหยัง มีขอนมาอยู่นี่บ่
โอ้ย
อิหยัง
วืดไปเลยว่ะจักปลาอิหยังบุ
ปลาหยังล่ะวืด เห็นฮอดเงาปลาปานนั้นบ่
เออ อืม คือเป็นจั่งซั้นพี่น้อง
ปลาหยังขาวนา
อืม เสียบหูเสียบหูเลย
สองเส้นยังเสียบแสดงว่าสงสัยข้างใน
อันนี้เป็นหยัง เอส ซิล อาร์
อืมบ่แม่น
โอ้ย
ขาวหางเหลือง
หลังบากตัวนี้พี่น้อง เอาแล้วบัดนี้ เอาแล้ว
ค่าหลังบ่
ค่าหลัง โอ้ ตายละ
เฮ็ดจั่งใดหั้น
ฮะ ฮะตายละ
ปล่อยไปซะ
ปล่อยจั่งใดตายเด้อ
เหรอ
อืม เจ้ารุ่นหัวเสียบ ตาย
ดึงขึ้นมาก็ได้มั้ง ซุมมื้อนี้บ่ได้ติดหลังดอก เขานาสองตัว อิหยังคือเป็นซั้น
แม่นอยู่บ่
อิหยังคือเป็นซั้น
มันคือเป็นจั่งซั้น
ซ้อนสองเที่ยเดะ <laughs> ให้เอายากกว่าเก่าอีกบ่นี่ติ
เป็นผสมอันใส่ อั่น กระเทียมกับมันเกลือ
กินได้เลยบ่
พอดีเลย ส้มปลา
<laughs>
เมื่อวานส่ำนี้มันก็ถูกแล้วบัดนี้
อืม แทนแล้ว โพงพางแล้ว
ปานมาอีหลีมันคือบ่ถูก
อืม สิถูกซุมื้อจั่งใดเนาะ มันก็มีถูกมั่งบ่ถูกมั่ง โพงพางสะนางโยงมั่งบ่มั่งตั่ว
อืม
เด้ เอาเลยบ่ต้องนั่นมันอยู่ใกล้ใกล้ ปลาหยัง สิไปทางนั้นมันก็สูบคือเก่า ปลาอีไทหรือปลาหิน
จัก ไปไทหน่อย
เนี่ยขาสะดุ้งผิดปกติ
เงื่องข้างนี้จั่งซี้ เงื่องก็สิเงื่องข้างนี้ล่ะบ่เงื่องเด้อ แกกอยู่เด้อ
มันผิดปกติ มันไม่ปกติยกมันบ่เป็นจั่งซี้ อืม สร้อยบ่หรืออิหยัง อ๋อ ควิรานกับสร้อย ก็โพงพางเลยพี่น้อง
อืม
อืมดึงท่านพอดีเลย
อืม อืม
สร้อย ข้าวมูล มันเข้าหน้าแบบ ข้าวหน้าข้าวมูลสร้อย ข้าวของหลายหลาย
ปลาบ่แล่นพี่น้อง ปลาบ่แล่นเลย
เด เดวาย
โอ้ยกะแยง
กระแยง
กะแยงใหญ่
ใครในบ่มันกระแยงโค ขาวนากับกระแยงกระแยงตัวใหญ่แต่ว่า พี่น้องกระแยงตัวใหญ่ใหญ่ ยายบ่มันแกงให้ละบอกกระแยงอันนั้นน่ะ เอากระแยงนี่ไปใส่อีกบ่ได้ติ
บอกแล้วแกงซะบ่
เออ ไว้ให้ละเด้อในตู้เย็นว่าสิ เอาเอาคือบ่เอาเงียงออกเอา
บ่แล้ว
โอ้ยก็เฮ็ดไปเนาะ
บายดูอย่ามันปาก
คันบ่มั่นใจก็เอาใส่อันพะแยงจังเฮ็ดแหมมันสิปักมือแหม ล้างล้างล้าง
บ่
เอา
บายดูมันสิปาก มื้อนี้ก็ถือไปแล้วเทื่อหนึ่งจุ๊บอืม อืม
เอาทำแม่ โพงพางสะนางโยงเลยเนี่ยเลย
มันบ่อนอยู่ข้างนอกพู้น
ก็กลุ่มมันอยู่นี่เนาะ นั่นเห็นบ่เห็นบ่หุ่นจวดเลยพี่น้อง
โอ้ ไปเลย
เฮ
บ่เหลือ้
ย ตัวใหญ่พร้อมนะจวด
ได้ยินแต่เสียงแจ๊บ <laughs> แจ๊บแล้วก็ไปเลย หึมันบ่มีปลา ของมน
เอาเขาม้วนมาทั้งสองเลยบัดนี้
อ๋อ
อันนี้หยัง ดีมากอยู่ขาวหน้าพี่น้อง ขาวมุนแล้วก็ขาวนา
ปิดก็ปิดคราวเดียวนึงเนาะไปทำงานอีกแล้ว โอ้
อีกตั้งหลายมื้อบ้าวันจันทร์พุ่นแหม
อีกสองมื้อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สามมื้อพุ่น
วันจันทร์ไสวันจันทร์บ่ได้ลา ลาตื่มสิ
เอิ้นของกินปั๊บแล้วแล้ว
เกินไป แต่มันมีหนองก็สิลาอยู่
<laughs> อยากเข้าอยู่ห้องเย็นดิ
ห่วย กล้าฆ่ากูตายดอก
เฮ้ย กลุ่ม
ตาเข้าห้องเย็น
เอาท่านปอเราก็ต้องเอิ้นเข้าห้องเย็นอยู่แล้ว
โตคือลาดู๋แท้
ก็คือกันล่ะครับกับท่านนายก อุ้ยก็แรงเกินไปเนาะนะก็ได้ โทษโทษโทษบ่แม่นเด้อพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆ โอ้ยบ่ได้หลายก็บ่อยากถ่ายโดนเด้อพี่น้องเอ้ยเอาอีกจักบาทสองบาท เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่ออย่าเบื่อกันเด้อ ก็ว่างจากสามหมอก็มาธรรมชาติกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ธรรมชาติก็บ่เรียนอีก
เออ
สาเหมาก็บ่ได้
ก็บ่คือสามหมอล่ะอุ้ยซอยซอยมันบ่ ซอยหรือเฟือง
สาเหมาก็บ่ได้ เหมาก็ไปเลือกหม้องบ่ได้ปลา
เออมันมีให้เลือก
สอง เออ
มือเดียวกันสองอันสามอันไปเลือกอันบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย
อืม มื้อวานนี้คือกัน เพื่อนบ่มีปลา เขาไปเอาหอบเอาปลาว่าซั้นเจ้าของบ่ไป ใกล้บ้านต่างหากบ่ไป
เนาะอีกบาทหนึ่งเป็นไงพี่น้อง เอารุ่น โอ้พางเอออีหลีตัวละบักใหญ่เลยเด้นี่บักใหญ่เลยเด้นี่ บักใหญ่เลยเด้นี่
ป๊าด
พี่น้อง อีไทยใหญ่
ป๊าด
<laughs> พระเจ้า พี่น้อง <laughs> ทั้งนกเขาทั้งอีไทยใหญ่ ป๊าดช็อตเด็ดไปเลยไปเลยเด็ด
อยู่มุมนี้พร้อมดีกำลังสิออก
เด็ดมากพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันไข่ตัวนี้
อีไทยสวยงามอีไทยใหญ่มีไข่เหรอแม่นอยู่เหรอพี่ยังกินมือแรงเรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้อง
บักใหญ่เลย ไข่พร้อม อื้อ เบิ่ง ไข่
เออใส่
ไข่เดะ
หลุดมือซะเด้อล่ะพี่น้องพี่
อย่าเอาออกไปติล่ะ
ไข่อยู่เหรอไข่บนนี่พี่น้องอีไทยไง
ไข่
นกเขาไข่อยู่เหรอ จักเหรอเด้อพี่น้องโอ้สุดยอด
นกเขาบ่ไข่
ลาดสวยงามมากพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง ก็ บ่ค่อยได้โยกมากโยกมาบ่ค่อยได้เลยพี่น้องบ่คือเก่าเลยมาเข้าบาทสุดท้ายพี่น้อง ปลานกเขาปลาอีไทยแม่ไข่ เฮ้อกบไหล สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย เอาให้ทีมงานยกมือ อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป ปลานกเขาบ่โดดเนาะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วบ่เอาอีกแล้วบ่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง
ปลายังล่ะ ปลายังล่ะ
อุ้ยอุ้ยน่านกเขาอีกแล้ว
นกอีกแล้ว สวยงามอีกแล้วพี่น้องตามท้องเรื่อง สุดยอด
เอา มาได้เพิ่นมาได้คำคำ